แป๊บๆเนี่ยเราก็โค้งสุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ แต่คิดอย่างนี้ตั้งแต่เด็กแล้วพอไปอยู่ที่อเมริกามันตอกย้ำความคิดดีมากเพราะว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาจะบริหารเวลาได้ดี เรียนแค่ครึ่งวัน
อืม
เรียนจบปั๊บก็ไปทำงาน คือหลายคนคิดว่าย่อมาจากดนัยจันทร์เจ้าฉาย ชื่อย่อสิผมจริงๆก็
ใช่
DC เหมือนกัน
ครับ
แต่จริงๆไม่ใช่ครับ ตั้งใจให้ลึกกว่านั้นก็คือย่อมาจาก Dhamma Communication
อืม
แปลว่าเราเชื่อว่าถ้าเราสื่อสารบนความจริงนะฮะ จริงของพื้นฐานข้อมูล แล้วก็เรามีความจริงใจที่จะพูดกับทุกคนเนี่ย ความจริงตรงนั้นนะคือการประชาสัมพันธ์ที่อมตะครับก็แน่นอนครับนอกเหนือจากคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับ ถ้าถือว่าอันดับหนึ่งเลยก็คือพระพุทธเจ้านะครับพระองค์ที่สองก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ทุกเช้าครับเราต้อง สมาทานศีลแล้วก็สวดมนต์ก่อนเริ่มทำงานทุกวัน
ครับ อืม
เพราะเราต้องการอัปเกรดฮะต้องการยกระดับพนักงานเราเนี่ยนะฮะจากคนธรรมดาให้กลายเป็นมนุษย์
ครับ อืม
แล้วจากมนุษย์ให้กลายเป็นมนุษย์เทโว ผมมีประโยคนึงที่เขียนเอาไว้ใน Facebook
ครับ
แล้วก็ใน Twitter ซึ่งคนชอบนะฮะก็คือผมเขียนบอกว่าหัวใจผมเป็นสุขทุกครั้งที่มันเต้นเพื่อผู้อื่น
อืม